นักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับ วันนี้ในเรื่องของ วิชาสังคมศึกษาเนี่ยเราเข้าสู่ในสาระใหม่แล้วเป็นสาระสุดท้ายสำหรับในปีนี้นั่นก็คือสาระหน้าที่พลเมืองศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเองนะครับโดยในเนื้อหาระดับม.5 เนี่ย เนื้อหาของเราเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับหน้าที่พลเมือง เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเกี่ยวกับอะไรบ้างก็เดี๋ยวจากวันนี้เราก็จะไปดูเนื้อหากันนะครับ เราจะเริ่มเลยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน นี่คืองานที่เราจะทำกันวันนี้นะครับให้เราหาก่อนเราถูกใจคำไหนเราชอบคำไหนในทั้งหมดกี่หน้าครูขอดูนะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 6 5 4 6 6 6 4 24 24คำเนาะ ใน24คำนี้ เลือกมาหนึ่งคำที่คิดว่าสำคัญที่สุด เอาสำหรับตัวเราเองอะเราไม่ต้องไปคิดให้มากว่าเฮ้ยมันต้องกับเรื่องนั้นไหมกับเรื่องนี้ไหมเอาดูคำที่เราถูกโฉลกอะเราถูกโฉลกคำไหนปุ๊บเก็บไว้ในใจก่อน เห็นไหมเก็บไว้ในใจก่อนคิดว่าเฮ้ยคำเนี้ยเราชอบมันอะคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดอะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกประมาณสัก5วินาที ใช้สายตากวาด ได้เราเก็บไว้ในใจนะอย่าบอกเพื่อนนะ5วินาที5วินาทีหมดเวลาแล้วจริงๆ ไปต่อนะครับคุณเชื่อว่าแต่ละคนน่าจะได้คำที่คิดว่าเป็นคำในใจตัวเองอะแล้วก็คำสำคัญของเราอยู่แล้ว ทีนี้ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับซึ่งในรูปแบบเนี้ย ครูมีเป็นนักปรัชญานะครับ นักปรัชญาท่านต่างๆเนี่ยเขาจะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองไว้ว่าเอ๊ะการเมืองการปกครองมันมีลักษณะเป็นแบบไหนเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปเริ่มพร้อมกันนะครับ ไปได้ ปึ้ง เริ่มต้นจากคำว่า การเมือง และการปกครอง เหมือน หรือต่างกันอย่างไร นี่ก่อนนะการเมืองและการปกครอง เหมือนหรือต่างกันอย่างไรแปลว่ามันอาจจะมีความเหมือนและอาจจะมีความต่างหรือจะมีความใกล้เคียงกันบางคนพูดว่าโอ้ ก็การเมืองการปกครองเป็นคำเดียวกันไง ต่อกันเลยเป็นหนึ่งกลุ่มคำ จริงไหม เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันครูอยากจะให้เราเนี่ยลองใช้ เป็นนวัตกรรมเนาะที่เราก็เคยใช้กันอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็น Gemini OpenAI ChatGPT อะไรก็ได้ ครูอยากให้เราอะ ใช้เป็นตัว Search Engine น่ะ ที่เป็น AI ที่ช่วยหาความรู้ให้เราอะลูกหนูลองหาสัก ตัว Search Engine หนึ่งได้ไหมว่า พิมพ์ถามมันว่า การเมืองกับการปกครอง ต่างกันอย่างไร เห็นไหมการเมืองกับการปกครองต่างกันยังไงอ่ะลอง ในระหว่างนี้ จิ้มเลย รู้จักอันไหนใช้เลย เดี๋ยวครูใช้ด้วยอ่ะเดี๋ยวครูกดด้วยปุ๊บถ้าครูใช้ Gemini Gemini จะบอกว่าอะไร Gemini Gemini ปุ๊บ การเมืองการปกครองต่างกันอย่างไร ต่างกันอย่างไรแต่เวลาเราจะ ใช้ตัว Search Engine เหล่านี้ลูก เราพิมพ์แค่เนี้ยข้อมูลที่เราได้เนี่ย มันอาจจะเป็นข้อมูลที่อาจจะถูกกลั่นกรองมาอย่างไม่ดีอย่าง 100% เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราจะหาข้อมูลหรือคำที่เราจะเอามาตอบนั้นมันควรจะมีการอ้างอิงเสมอว่าเอ๊ะคำเหล่านี้ที่เราได้เนี่ยมันอ้างอิงมาจากใคร อ้างอิงมาจากบทความไหนหรืออ้างอิงมาจากผู้ใดเนาะเพื่อเป็นการสร้าง ความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความหนักแน่นของเนื้อหาในการที่เราจะหาเนี่ยค้นหาต่างๆมาตอบเพราะฉะนั้นเราจะได้ใช้ข้อมูลที่เป็น AI ได้อย่าง advance มากยิ่งขึ้นกว่าการที่เราพิมพ์ทั่วไปแล้วเราก็หาคำตอบมาเลยเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มอะไรได้บ้างเราจะเพิ่มเป็นพร้อมที่เขียนประมาณว่า ขอ บทความ หรือ ผู้ อ้างอิงเนื้อหา คำตอบ ที่หามา ลองดูนะว่าปุ๊บเราจะได้ข้อมูลที่ ชัดเจนและน่าเชื่อถือขึ้นหรือไม่อ่ะไปก่อน แต่แต่ละคนหนูจะเลือกแบบไหนก็ได้นะแล้วแต่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะมาแล้ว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  อ่ะทีนี้ ดูก่อนเขาบอกว่าพูดอย่างง่าย การเมืองคือเรื่องของอำนาจใคร จะได้มาซึ่งอำนาจและจะใช้อย่างไรส่วน การปกครองเนี่ยมันคือระเบียบ อ่ะเราได้ไป2 keyword นี้ก่อนนะการเมืองคือเรื่องของอำนาจการปกครองคือเรื่องของระเบียบแปลว่านักเรียนเคยได้ยินคำว่านี่ไหมกฎ มักจะมาพร้อมกับระเบียบเพราะถ้ามีกฎคนก็จะมีอะไร มีระเบียบลองนึกว่าเอาแล้วถ้าไม่มีกฎทำไงดีนี่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรี กฎการแต่งกาย ไม่มีมาเลยครับวันจันทร์ชุดดราก้อนบอล วันอังคารชุดโกโจซาโตรุ วันพุธเซรามูนเลยเห็นไหม หรือวันศุกร์ใส่อะไรดีวันศุกร์แต่งคอสเพลย์เป็นบุดดาอย่างนี้มาเห็นไหมเพราะฉะนั้น กฎระเบียบเนี่ยเขามีไว้เพื่อปกครองคนเห็นไหมเพราะฉะนั้น คำว่าการเมืองและการปกครองเนี่ยมันถูกแบ่งแยกออกอย่างชัดเจน แต่มันมีความสอดคล้องกันอยู่เห็นไหมครับ มานี้นะอ่ะทีนี้อ่ะเรามาดูซิว่า แหล่งอ้างอิงเห็นไหมพอเรามีแหล่งอ้างอิงเนี่ย เราจะรู้สึกว่า ข้อมูลที่เราสามารถไปพูดได้เนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับเนาะประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ลองดูนี่มีปรัชญาของอริสโตเติลเนี่ย ก็ได้พูดถึงว่าในหนังสือ Politics ท่านมองว่ามนุษย์เป็นสัตว์การเมืองเนาะ อีกอย่างหนึ่งอริสโตเติลก็ได้บอกเหมือนกันว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมเช่นเดียวกันเนาะถ้าคุณจำเป็นภาษาอังกฤษไม่ผิดเขาเคยกล่าวว่าอะไรนะ The human are social animal something สักอย่างประมาณเนี้ยเนาะอริสโตเติลเคยกล่าวไว้เหมือนกันว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมแปลว่ามนุษย์เนี่ยต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับคนอื่นไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ ประมาณนี้นะ ปึ๊บ เพราะฉะนั้น ที่ครูทำตรงเนี้ยมันคืออะไร มันคือการที่ครูอยากจะให้เราเนี่ยเวลาหนูหาข้อมูลต่างๆอะลูกเราจะได้ มีการหาแหล่งอ้างอิงถ้าให้ดีเนี่ยเป็นเหมือนกับบทความวารสารวิชาการถ้าหนูได้ฝึกตั้งแต่ตอนเนี้ยเนิ่นๆเนี่ยพอหนูขึ้นในระดับอุดมศึกษาเนี่ยหนูจะได้ใช้มันแน่นอนในการอ้างอิงหาคำตอบอ้างอิงหาเนื้อหาเพราะว่าเวลาหนูใช้ AI Gen มา อาจารย์เขาก็ดูออกว่าเฮ้ยเราเอา AI Gen มานะคำมันดูไม่เป็นมนุษย์แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการอ้างอิงจากบทความที่มันมีอยู่จริง AI ก็จะคัดกรองบทความที่มันมีขึ้นจริง AI ก็จะไม่ได้แบบมโนคำขึ้นมาให้เราเองลูกเนาะอ่ะก็ฝากตรงนี้เอาไว้หวังว่าแต่ละคนจะได้กลุ่มข้อมูลที่แตกต่างกันนะ ต่อมา ปึ๊บ ทีนี้ มาแล้วการเมืองในรูปแบบของที่ครูเคจัดสรรมานะครับ การเมืองบอกว่า เรื่องของอำนาจขอบเขตของอำนาจบทบาทของผู้มีอำนาจ อำนาจอำนาจอำนาจเจริญหรือเปล่าไม่ใช่คำว่าอำนาจการได้มาการใช้และการรักษาไว้ซึ่งอำนาจมาอีกแล้ว ที่ได้มารวมทั้งการแย่งชิงอำนาจอำนาจอีกแล้ว การ จำกัดอำนาจเอาอำนาจมาอีกแล้วการมอบอำนาจมาอีกแล้วนี่ตลอดจนการทวงอำนาจ กี่อำนาจเนี่ย แปลว่าการเมืองอ่ะ มันเป็นเรื่องของอำนาจ คือคนน่ะอยากจะได้อำนาจ อยากจะแบบ อยากจะมีแบบอำนาจในการแบบ สั่งการคน อยากจะมีอำนาจในการปกครองคนเอาแล้วไง แปลว่าการเมืองเนี่ยมันจะส่งผลมาสู่การปกครอง เพราะอะไรการปกครองเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารมาแล้ว การบริหารการบริหาร วางระเบียบ กฎเกณฑ์ เพื่อให้สังคมมีความอร่อย มีความ happy นะมี happiness มีความสุข ให้เรานึกง่ายๆหรอกว่าการเมืองการปกครองเนี่ย วันนี้วันที่ 27 มีการเลือกสภานักเรียนกัน การเมืองอ่ะมันคือการแข่งขันของคนหลายๆคน เพื่อให้ได้อำนาจมาเพื่อปกครอง ถามว่าสภานักเรียนเนี่ยที่เลือกตั้งมาเนี่ยมีอำนาจในการปกครองไหม มีเพราะอะไรเขาสามารถออกระเบียบออกกฎอะไรร่วมกับคุณครูในโรงเรียนได้ไงจากที่มันไม่เคยมีกฎนี้อยู่พอสภานักเรียนถูกเลือกเข้ามาจากกระบวนการทางการเมือง มีอำนาจและเขาก็อะไร อาจจะมีกฎ มาสักพักนึงกฎเช่นเอาอะไรอ่ะนะอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะแต่เท่าที่ครูจำได้นะ เอาขยะมาแลกคะแนนอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีอะไรนะ มีเกี่ยวกับถ้าครูจำไม่ผิดก็จะเป็นขยะกระดาษห่อผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีนโยบายตรงนี้ขึ้นมาหลังจากที่เขาได้ขึ้นมาเป็น ผู้นำของโรงเรียนแต่พอจบปีการศึกษา เกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการมอบอำนาจให้กับ รุ่นต่อไปเนาะเพราะว่าถ้าอำนาจเนี่ยถูกถืออยู่ในมือคนคนเดียวตลอดไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรการพัฒนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดียิ่งขึ้น อาจจะเห็นแค่มุมมองเดิมๆแต่เมื่อคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมองเห็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็มาพัฒนาโรงเรียนที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น keyword สำคัญเลยก็คือการเมืองเป็นเรื่องของการแย่งชิงอำนาจส่วนการปกครองเป็นเรื่องของการวางกฎระเบียบเพื่อให้สังคมมีความสุขนั่นเอง นะครับ อ่ะมาต่อ ทีเนี้ย การเมืองเนี่ยมันมาจากภาษากรีกที่มีชื่อว่า polis เฮ้ย คุณไหมคำนี้ เธอรู้จัก คุณตำรวจไหม คุณตำรวจ ตำรวจ แต่ทำไมตัวหนังสือมันใหญ่โตจัง เล็กลงได้ไหมนี่ อ๋อไปลูกสูดน้ำมูกไปมา ตำรวจ ภาษาอังกฤษคือ ว้ายใกล้เคียงกันเลย police police การเมือง politics มันใกล้เคียงกันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรอ่ะมาดูกันก่อนนะครับ การเมืองเนี่ย เป็นพฤติกรรมของมนุษย์อย่างหนึ่ง ที่สืบเนื่องมาจาก ความสัมพันธ์ของมนุษย์ในแง่อำนาจ การแสวงหาอำนาจในการปกครองบังคับบัญชาคนอื่น คือตัวเองอ่ะ จะได้ใช้อำนาจเนี่ย ในการปกครองคน แล้วคำถามว่าอาชีพตำรวจเนี่ย ได้มีการใช้อำนาจไหม ได้มีการใช้การปกครองคนไหมตำรวจ ปึ๊บ อ่ะวาด มอไซค์หนึ่งคัน มอไซค์ไหมเนี่ยมอไซค์หนึ่งคัน คนขับ ไม่สวมหมวกกันน็อก ตำรวจมาเจอปี๊ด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  ขอปรับนะครับ 2,000 บาทนะครับ ใช้อำนาจไหม ใช้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับคำว่าการเมืองการปกครองเพราะอะไรเพราะตำรวจเป็นผู้ใช้ อะไร เป็นผู้ใช้ กฎถูกต้องไหมตำรวจไม่ได้ออกกฎมาแต่ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎเพื่อให้สังคมอยู่อย่างมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคไหมเห็นความเชื่อมโยงยังเนาะแปลว่าการเมืองการปกครองเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเป็นหน้าที่ของนักการเมืองอย่างเดียวไหม ก็ไม่ใช่เนาะ โอเคเนาะเราเริ่มจะเห็นแล้วว่า การเมืองการปกครองอ่ะมันไม่ได้ อยู่แค่แบบภายในแบบนักการเมืองอย่างเดียวอ่ะแต่กลุ่มอาชีพอื่นเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเราจะสังเกตได้ว่าทหารก็มีการออกกฎระเบียบเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นระดับอุดมศึกษามันจะมีเป็นคณะรัฐศาสตร์สาขาวิชาการเมืองการปกครองตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารเนี่ยเขาจะมีหลักสูตรพิเศษสำหรับการที่จะเข้าไปเรียนได้เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่จะมาปกครองคนหรือว่าบริหารคนต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมาจากคนกลุ่มเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันก็เหมือนกับนายกรัฐมนตรีของเราที่มาจากผู้ที่เป็นอะไรเอ่ย ทหารเนาะ แบบไม่ว่าจะเป็นกี่ปีมาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารมาโดยตลอดนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ต่อมา แล้วความสัมพันธ์ของการเมืองนอกเหนือจากเรื่องอำนาจมีไหมเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงอำนาจอย่างเดียวเลยอำนาจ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 ปึ้งมี6ตัว มีอะไรอีก1อิทธิพล2สาธารณะ3เล่ห์เหลี่ยม4ผลประโยชน์5การบังคับบัญชาและ6กลอุบาย เอาให้เห็นภาพชัดที่สุด คือนี้ ไม่นานนี้เลยเนาะ11มกราคมเมื่อช่วงวันเด็กที่ผ่านมานะครับ อะไรอบต.สงขลาไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเนาะที่เขามีการเลือกตั้งใช่ไหมเลือกตั้งนายกอบต.กัน แล้ว ประชาชนทั้งหมดเนี่ยมีเสียงโหวตอะทั้งหมด 14,000 นิดๆคนมาใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือ 10,000 คน เห็นไหมคนมาใช้สิทธิ์ 10,000 คนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นคืออะไร ในภาพนี้ นายพยอมสังทองเสียชีวิตเห็นไหมลูก ปึ๊บพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา นักเรียนจะคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากอะไร ลองดูก่อน การจะได้มาซึ่งอำนาจคือการแย่งชิงกัน แต่เกิดอะไรขึ้น นายพยอม เสียชีวิตเนาะ อ่ะเท่ากับว่า โดยปกติคนจะมองว่าอ้าวงั้นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็ชนะด้วยสิเพราะไม่มีคู่แข่งแล้ว แต่ตามจริง no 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 ถ้าประชาชน ลงเสียงว่าไม่เลือกผู้สมัครใดมากกว่าจำนวนเสียงที่เลือกผู้สมัคร การเลือกตั้งครั้งนี้ จะถูกยกเลิกและคนเนี้ยจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในรอบต่อไป โอเคไหม เพราะฉะนั้น ลองวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากอะไรบ้าง เราลองวิเคราะห์ด้วยตัวเราเองครูจะไม่ชี้นำแต่เราลองวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเกิดจากใคร เกี่ยวไหมกับเรื่องอิทธิพล เกี่ยวไหมเกี่ยวกับเรื่องแบบ ผลประโยชน์ เราลองดูแล้วกันเนาะแต่แค่จะบอกเป็นลักษณะความรู้นะครับว่า ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ย ที่จำนวน บัตรที่ไม่เลือกผู้สมัครใดเนี่ยมันมากกว่าจำนวนเลือกผู้สมัคร การเลือกตั้งนั้นจะถูกยกเลิกแล้วก็จะต้องเลือกตั้งใหม่รวมไปถึงคนในเซตนั้นทั้งหมดอ่ะก็จะไม่ได้ถูกรับเลือกในรอบต่อไปเพราะว่าคุณเนี่ยคุณสมบัติไม่ตรงกับที่ประชาชนต้องการก็ต้องคัดสรรคนใหม่เนี่ยมาเพื่อเป็นแคนดิเดตเนาะในรอบหน้านั่นเองนะครับ นี่ถ้าโรงเรียนเราแบบใช้วิธีเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือก็ต้องหาการเลือกตั้งใหม่สมมติถ้าแบบป้ายมันออกมาอย่างเงี้ยลูกว่ามีคนไม่เลือกพรรคใดเลยมากกว่าจำนวนคนเลือกพรรคอย่างเงี้ยลูกก็ต้องมีการคัดสรรแล้วก็เลือกพรรคการเมืองใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมา นักปรัชญาเนาะชาวกรีก ได้กล่าวว่า เอาเริ่มจากอริสโตเติลก่อน ให้ความรู้แก่สมองโดยที่หัวใจปราศจากการเรียนรู้มีค่าเท่ากับการไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย มันคือการที่เราเนี่ย เรียนรู้ต่างๆ แต่เราไม่ได้ให้ค่ามัน เรานั่งฟัง เรานั่งดู แต่เราไม่ได้ศึกษาอะไรมันเลยให้อย่างถ่องแท้ก็เท่ากับเหมือนเราไม่ได้เรียนรู้อะไรมันเลยเช่นการเลือกตั้ง เรารู้ว่านโยบายพรรคเนี่ยมีอะไรบ้าง เราดูแค่ป้ายอ่ะเราดูแค่ป้ายตัวโตๆอ่ะ แล้วเราก็ตีความว่าอ๋อสงสัยนี่คือแบบนโยบายของพรรคเขาเนาะที่ให้เราแต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อก็ได้การที่เราไปศึกษาเพิ่มเติม อาจจะดูจากในเว็บไซต์อาจดูจากเอกสารของพรรคการเมืองต่างๆว่าอ๋อจริงๆแล้วนโยบายเนี่ยมันอาจจะมีแบบข้อจำกัดอยู่นะหรืออาจจะมีแบบหมายเหตุว่าแต่เฉพาะคนอายุนี้เท่านั้นถึงจะได้รับตังค์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนเพราะฉะนั้นการที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มันอย่างถ่องแท้เราจะได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดแต่ถ้าเราดูผ่านๆก็มองเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็เท่ากับเราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้อะไรมันเลยนะครับ อีกอันหนึ่ง นักปรัชญาเพโตรได้กล่าวว่า หากคุณไม่สนใจการมีส่วนร่วมในการเมือง คุณจะตกอยู่ภายใต้การปกครองโดยคนกลุ่มน้อย คนกลุ่มน้อยคืออะไร กลุ่มแบบถ้าแบบวัยเราอ่ะเราจะเรียกว่ากลุ่ม elite อ่ะ กลุ่มคนที่อยู่แบบเบื้องหลังโลกอะไรเงี้ย หรือว่าคนที่แบบมีอำนาจมากๆเนี่ย คนมีอำนาจมากเนี่ยไม่ได้มีมากมาย ถ้าเปรียบเสมือนพีระมิดอย่างเงี้ย คนที่มีอำนาจเนี่ยก็จะอยู่อะไร ยอดดอยบนเพราะมีคนไม่มาก แต่คนเหล่านี้สามารถปกครองคนข้างล่างมาเรื่อยๆด้วย money แปลว่าถ้าคุณไม่สนใจการเมืองก็ปล่อยอ่ะซื้อเสียงก็ซื้อไปอ่ะก็เลือกกันไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะถูกปกครองโดยคนกลุ่มน้อยได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่ะไปต่อนะ ทีนี้การปกครองมันคืออะไร ถ้าจากที่ฟังครูมาครูเชื่อว่าเราน่าจะตอบได้เลย กฎทางสังคม เพื่อให้สังคมเป็นยังไงลูก อยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีความอะไร happy มีความสุขเนาะถ้าเราได้ keyword เนี่ยครูว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ยากและมันไม่ได้ไกลตัวเรานะครับอ่ะโทมัสฮอบนักปรัชญาชาวอังกฤษกล่าวว่า ถ้าปราศจากการเมืองการปกครองแล้ว มนุษย์จะทะเลาะเบาะแว้งกัน และรบราฆ่าฟันกัน โดยมีสาเหตุต่างๆ เช่น การแย่งชิงสิ่งของหรือผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน หรือเกิดจากการสร้างเกียรติยศและชื่อเสียงของตนเอง นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ make sense มากว่า เมื่อพูดถึงเรื่องสังคม คนเราเนี่ยมักจะมีการสร้างกฎระเบียบมาเพื่อให้สังคมอยู่ได้อย่างเป็นสุข แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความเรียบร้อย ถ้าไม่มีกฎระเบียบอ่ะเอาง่ายๆว่าอ่ะถ้าเกิดว่าก็ไม่ชอบหน้าคนเนี้ยเดินมองหน้าชกหน้าเลย ถ้ากฎระเบียบไม่มีเกิดอะไรขึ้น อยากชกหน้าใครก็ชกเป็นไงโรงพยาบาลปั่นป่วน คนเสียชีวิตมากขึ้น ประชากรลดลงเห็นไหมความอันตรายความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นในเมือง เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการสร้างกฎระเบียบขึ้นมาเพื่อให้สังคมอยู่อย่างเป็นสุข อาทิพรรคการเมืองหนึ่ง บอกว่าปราบสแกมเมอร์ด้วยการใช้เครื่องประหารหัวสุนัขเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์หนึ่งที่เขาบอกว่า คนก็จะได้กลัวไงเนาะจะได้ไม่ทำความผิดได้ไม่เป็นแบบอะไรนะสแกมเมอร์เนาะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าโลกเราอันตรายครับ คุณจะต้องกลัวไหมครับ จากภัยต่างดาว <laughs> ไม่ต้องเนาะมีผู้หนึ่งบอกว่าเสนอนะทหารอวกาศโอ้โหเดี๋ยวก็ดูเรื่องกันดั้มเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันว่านโยบายมันเกิดขึ้นจริงได้ไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาก็พูดถึงเรื่องของกฎระเบียบ เพื่อให้คนในสังคมอยู่อย่างเป็นสุขนั่นเองนะครับไปต่อนะครับ ทีนี้ นักปรัชญาคนอื่นๆก็มีการกล่าวเช่นเดียวกัน แต่ครูแค่อยากจะให้ดู keyword เฉยๆนะครับว่า มนุษย์อะ ต้องอยู่ในรัฐ เพราะรัฐ จะช่วยให้เขามีความสุข คำนี้คือตรงตัวมากเลยอะ เอาง่ายๆคือแบบมนุษย์เราอะ เราต้องการที่จะแบบอยู่ในประเทศ อยู่ใน เมืองที่มีการเมืองที่ดี เพื่อให้ชีวิตเขาอะมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น สังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่มีการย้ายถิ่นฐาน จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งย้ายชีวิตจากประเทศนี้ไปอีกประเทศหนึ่งหมายความว่าประเทศต้นตอเขาอะเขามีความสุขไหม ก็ไม่เนาะเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงอยากจะอยู่ในรัฐที่ทำให้เขานั้นมีความสุข เนาะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐสามารถมีการเมืองที่ดี การปกครองที่ดีก็จะตามมาเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เนาะทีนี้ อับราฮัมมัสโลนี่แล้วเธอจะเจอตอนเธอเรียนมหาลัยแต่เจอตอนนี้ก่อนได้ก็เป็นยิ่งดี บุคคลเนี่ย เขาว่ากันเรื่องของความต้องการ5ขั้นของมนุษย์ ว่ามนุษย์เนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง จากล่างไปบน แปลว่าด้านล่างเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีเหมือนกันหมด อยากจะขวนขวายเหมือนกันหมด และอาจจะหาได้ง่ายด้วย อันบนนี่คือยากสุดแบบโอ้โหมัน is so hard is so hard มีอะไรบ้าง มา กายภาพ หนึ่งก่อน ความต้องการด้านพื้นฐานของมนุษย์เพื่อดำรงชีวิต กิน นะกินสืบพันธุ์นอน นี่คือความต้องการที่มนุษย์ทั่วโลกมีความต้องการกินสืบพันธุ์แล้วก็นอนเนาะ ต่อมาความปลอดภัยและความมั่นคง มนุษย์จะหาอะไรเพื่ออยู่เพื่อมั่นคง หาบ้านไหมหาบ้านเนาะแต่ทุกคนมีบ้านไหม เราเคยได้ยินคำว่า homeless ไหมลูกหรือว่าคนไร้บ้านนั่นแปลว่าบางคนก็มาไม่ถึงความต้องการในขั้นนี้แต่คนไร้บ้านยังสามารถหาอาหารกินได้ไหม ยังสามารถนอนหลับได้ไหม ยังทำได้แปลว่ายิ่งขึ้นไปอ่ะ มันก็ยิ่งน้อยลงในอัตราที่จะได้มางั้น3ความรักการเป็นเจ้าของ เอาอะไรไงการมีความรักระหว่างกันบางที บางคน มีการกินอาหารแล้วได้กินอาหารได้นอนหลับมีบ้านแล้วแต่โสด ก็มาไม่ถึงข้อ3เนาะมาไม่ถึงข้อ3อะโสดไม่มีความรักเลยอยู่ตัวคนเดียว ต่อไปความเคารพ บางคนมีคู่แล้วนะมีคู่แล้วมีแฟน แต่ไม่ได้รับความเคารพจากคนอื่นหรือบางทีอาจจะแบบ เราเป็นแค่คนคนหนึ่งบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีใครมา follow เราไม่ได้มีใครมาติดตามเราเราไม่ใช่คนเด่งหรือว่าดาราการจะเป็นเซเลบดาราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้หรือเป็นที่จับต้องตาจากคนอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งยากยิ่งขึ้นและสุดท้ายมนุษย์เนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าการบรรลุความหมาย self actualization เนาะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งสามารถเป็นได้สำเร็จเป้าหมายที่ตัวเองต้องการบรรลุความหมายของชีวิต มีความสมบูรณ์ของชีวิตตามอุดมคติของแต่ละคน เอาง่ายๆคือเมื่อคุณถึงขั้นเนี้ย ตายตาหลับ keyword เลย ตายตาหลับ ไม่ห่วงแล้วอะแบบไม่กังวลไม่อะไรแล้วคือแบบพร้อมจะจากโลกนี้ไปเพราะฉันบรรลุเป้าหมายชีวิตของฉันแล้ว ซึ่งแต่ละคนมีเป้าหมายเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะไปอยู่ในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดได้ยากเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ อยากให้ดูจุดมุ่งหมายของการเมืองและการปกครองว่า เขาแย่งชิงกันเพื่ออะไรอ่ะเขาปกครองกันเพื่ออะไรอ่ะ 1. รักษาเอกราชและเกียรติภูมิของชาติ บางทีเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ย เขามีสิ่งที่เป็น signature ของตัวเอง บางประเทศภูมิใจในการปกครองประเทศด้วยระบอบประชาธิปไตย บางประเทศภูมิใจที่จะได้ปกครองในระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ บางประเทศภูมิใจที่จะได้ปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นการเมืองการปกครองเนี่ย มันเพื่อรักษาเอกราชและเกียรติภูมิของชาติต่างๆ ว่าเนี่ยคือ signature ของการเมืองการปกครองของประเทศของเราเองนะครับ รักษาความสงบเรียบร้อยอันนี้ก็ตรงตัวเนาะเพื่ออยู่กันอย่างมีความสุข มีความเป็นธรรมผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรมในสังคม ก็คือแบบความแฟร์ ความแฟร์ว่าเฮ้ย ถ้าคุณโกงเลือกตั้งเนี่ยฉันได้รับผลกระทบนะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะยุบนะยุบพรรคนะอย่างเงี้ย เพื่อลดช่องว่างในสังคมและมุ่งพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ก็คือจะไม่มีคนรวยเกินไปและจนเกินไปก็จะอยู่แบบระดับพอดีเนาะ และสุดท้ายเพื่อพัฒนาและส่งเสริมความเจริญในด้านต่างๆของชาติก็พูดถึงภาพรวมกว้างๆเลยแล้วกันเนาะว่าแบบเมื่อแบบมีการเมืองการปกครองเนี่ยประเทศก็จะต้องดีขึ้นในทุกภาคส่วนนั่นเอง ปึ้ง กลับมาที่อันนี้เหมือนเดิม คำที่เราเลือกกันไว้ตอนต้นคาบหนึ่งคำ ที่เรียกว่าหนึ่งคำนะ ให้เลือกมาเขียนว่าทำไมเพราะอะไรคำนั้นถึงสำคัญที่สุดหลังจากที่เรียนกับครูในวันนี้ เห็นไหมเนี่ยวันนี้เรียนไปคิดว่าคำไหนสำคัญที่สุด เขียนให้ครูหน่อย พิมพ์ให้ครูหน่อย แต่พิมพ์ในไหน ปึ๊บ สักครู่ หาก่อน เอาอยู่ไว้ตรงไหน อ่ะ นี่ เราจะใส่ใน Padlet กัน เราจะเขียนเหมือนครูประมาณนี้ว่า เราเลือกนะ สมมติครูเลือกคำว่าการเมือง การเมืองเนี่ยครูเขียนคำว่า เพราะการเมืองคือเรื่องของการแข่งขันกัน เมื่อมีการแข่งขันผู้ได้รับผลประโยชน์คือผู้ได้รับบริการนั่นคือประชาชน เวลาเลือกตั้งเนาะ ในที่นี้การแข่งขันทางการเมืองก็จะช่วยในการมีการช่วงชิงอำนาจในการขึ้นมาเข้าสู่การปกครอง หากการปกครองจากพรรคการเมืองที่ดี ประชาชนและประเทศก็จะรับผลที่ดีไปด้วย เพราะฉะนั้น เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาให้ด้วยนะครับ วิธีอัปโหลด เราเคยอัปโหลดกันแล้วเนาะเออเราจะทำกันบ่อยมากใน Padlet กดบวกปุ๊บแล้วก็เขียนได้เลย เรื่องเรื่องคือคำไงถ้าเป็นภาษาอังกฤษครูไม่แน่ใจว่าคือว่า title หรือเปล่าเนาะน่าจะเป็นคำว่า title แล้วก็เขียนว่าอะไร write something write something new อะไรอย่างเงี้ยครูจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษประมาณไหน แต่รู้ว่าอันเนี้ยให้เลือกคำที่หนูเลือกมา จากนั้นข้างล่างก็เขียนอธิบายนั่นเอง จบไหมจบสำหรับในคาบนี้คาบต่อไปจะพูดถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองว่า state นะรัฐ country ประเทศเงี้ยเออมันมีความแตกต่างกันอย่างไรโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมส่งข้อมูลมาใน Padlet ด้วย เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย